ไม่อยู่ที่นี่ หนูเป็นน้องโฟมดแล้ว น้องดินไม่อยากเห็นหน้ายาย
อืม
แล้วน้องโฟมดก็เลยมาเป็นตัวแทน เป็น ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน เป็นเหมือนกัน เป็นเท่ากัน เป็นหนึ่งคน เป็นสามคน เป็นสองคน เป็นสี่คน
ตำมะเขือ อร่อยนี่ ใส่ แคบหมู หน่อยหนึ่ง
อ้าว
ใส่แคบหมู
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว จักติ๊กๆเนี่ยเดี๋ยว
ต้องฟังจะอาบน้ำ
มันก็ตั้งก่อน อาบน้ำติ๊ก
เอาพ่อกินกันมันชิดกันเป็นเพื่อน นะ พ่อกินมันชิดกันเป็นเพื่อน ชิดกันเป็นเพื่อนใช่ไหมชิดกันเป็นเพื่อนชิดกันเป็นเพื่อน
อร่อยดีผัก
อร่อยนะ สวัสดีครับผมไม่ใช่น้อง ดิน นะครับ ผมเป็นน้องโฟโมด
ยางว่องไปไหนไม่รู้
ไฮ
รู้ถ้าเป็นไร
ไฮ
หั่นผักป้อมใส่ผัก ต้นหอมใส่ ตำมะเขือ ดินกินตำมะเขือไหม
บอกเจ้า
กินจ้ะ โอ้เจ้า